ปู่กำลังขึ้นบนอุโบสถนะครับ เพื่อเจริญ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่เข้าไปในอุโบสถนะครับ บรรยากาศภายในพิธีกรรมนะครับ ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป
ขณะนี้พระเดชพระคุณพระมหาเถระโสภณศิลาซึ่งจัด
บรรยากาศภายในวัดกลางนะครับ ตอนนี้หลวงปู่เข้าอุโบสถแล้วนะครับ เพื่อเจริญพุทธมนต์ น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ถวายรัชกาลที่ 10นะครับ สวัสดีเจม อ้าว สวัสดีค่ะ เข้ากล้องเนี่ย อันนี้ ข้าราชการนะครับ เดินทางมาร่วม พิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ อันนี้รถหลวงปู่นะครับ อันนี้รถหลวงปู่พระมหาศิลา
ให้ในไอ้ ให้ในไอ้
ส่วนรถนี้รถหลวงปู่เวิร์นนะครับ วัด หลวงปู่เวิร์นนะครับ พระครูโสพลวินัย
อ๋อนี่รถหลวงปู่เวิร์น
วัดนะครับ อันนี้หลวงปู่พระมหาศิลานะครับ อันนี้พระอาจารย์นะครับ อันนี้พระอาจารย์
สวยมากเลย แรงไหมแรงไหม แรงไหมจะแก่เหรอคะ
อันนี้ ลูกบุญธรรม หลวงปู่เวิร์นนะครับ
อาจารย์
โอ้
อาจารย์แจกญาติโยมแน่ญาติโยม
ของขลัง
มีอะไรเลยครับ
นี่ไงกล่อง
เตรียมเลย
ของข้าเจ้าด้วยครับ
อาจารย์เตรียมเลยของขลังเต็มเลย อันนี้ท่านเป็นลูกบุญธรรมหลวงปู่เวินนะครับ อาจารย์เพิ่งบวชไปเนาะปู่เนาะไอ้พ่อไอ้อาจารย์เนาะ เดือนไหนก็เดือนหันบ่
เดือนบางหันครับ
นี่ครับศิษย์เอกหลวงปู่เวินนะครับ อาจารย์ซื้อหยังก่อน
ชื่อ มากครับผม
อาจารย์มากเนาะเป็นอาจารย์มาก พ่อเพิ่นดูอยู่
นี่เหมือนแบบว่าไปหาหลวงปู่เวินอีกนะยังสิเหมือนของเนี่ย
อันนี้ป้ายทะเบียนหลวงปู่เวินนะครับป้ายแดง ออกใหม่เอี่ยม อันนี้ของหลวงปู่ศิลานะครับ ครับใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ช่องหน่อยรวยล้าน FC ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ